นี่เด้อค่ะกองบุญเด้อค่ะกองบุญอาบุญเพิ่นเฮ็ดหาปู่หาย่าหาพ่อหาแม่อยู่จ้ะ จ้าเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้มื้อ มื้อ มื้อดับเนาะค่ะนับเดือนเก้าเนาะค่ะเพิ่นก็สิ คันเขมรก็ดุนตาแหละค่ะแต่ภาษาลาวก็ สิทอดบังสุกุลนะพ่อแม่จ้ะ อืม
เราทำยังไง เอามาจุกันจุกันเป็นยังไงสายสิญจน์มาตั้งแต่
เอาไปไว้ทางพุ่นก็ได้ตัว
มันสิฮอดบ่สายสิญจน์มันไกล
เบิดบ่ยาก
ของเพิ่นจักอยู่บ้านใดข้อยก็บ่ฮู้
ของไผ เดี๋ยวคนสิจ่ายเองเราอัน
นี่จ้ะอาบุญอาบุญน้องสาว
ของพ่อของ
ทำบุญไปบาตรจ้ะน้องสาวนี่ก็เฮ็ดนำเพิ่นคือกันแล้วก็ขอบซอยเพิ่น
มา นี่
ใส่ซองใส่หยังนำเพิ่นจ้า
กัน เออเอามามันจุกัน
ตัวนี้ของไผของยายนางบ่ค่ะตัวนี้ของยายนางเพิ่นทำบุญคือกัน ฮะ อ๋อของพ่อใหญ่หอมอยู่ทางพู้นโอ้กองบุญใหญ่เด้ของลุง ตัวนั้นของลุงหอมจ้ะ ของลุงหอมกองบุญใหญ่เพิ่นจ้า
หาพ่อใหญ่ผาพ่อใหญ่เกก
เฮ็ดบุญ
อันนี้ของยายนางเนี่ยอยู่บางไหนก็ยัง มาจุกันจุกันเอามาเที่ยวมันนี่นี่
นี่ข้าวสากเพิ่นเฮ็ดแบบลาวเฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วจ้ะมื้อเพ็ญก็เฮ็ดไปแล้วเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็ นี่มื้อดับเพิ่นก็เฮ็ดอีกจ้ะเทื่อหนึ่งจ้ะเป็นประเพณีคน ลาวนะคะหมายความว่าคนอีสานนี่แหละค่ะแต่เว้าภาษาลาวนี่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดมื้อเพ็ญเฮ็ดเทิงข้าวสากไปใส่ไร่ใส่นาแล้วก็ ตอนนี้มื้อดับก็เฮ็ดเป็นธรรมดา
เอาหยับเข้าไปจุกันเนี่ยนี่อีหลากำแพง
ทำบุญไปบาตรแล้วก็ทอดบังสุกุลหา
เอาเข้าไปบัดนี้
พ่อแม่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจ้ะ เออแม่นมาต่อมันจั่งนี้ติล่ะนี่มาวางไปไปนี่ไปนี่เลย เอามาเออแม่น โอ๊ยปวดขา แม่นอีหลีแหละเอาเอาเอาไป เอาไปเลยต่อไปยาวๆสั่นแม่นล่ะผู้ใหญ่มันดูดีแน่ โอ๊ยปวดขาแม่ ไปเอาเท่านะปอยไปเอาไทยแล้วก็เอาไปเอาเท่า
เอาไข่อยู่ใส่
โอ้ ไปเอาเท่าอยู่บัดแก่นวิธีบักอย่างงามแล้วก็หัวเข่าไปตำกับอันนั้น ตำกับปูน แล้วก็ข้องอุ๊ยเอามาแต่หลายมื้อแล้วหมดแล้วติ ได้ไหมครับ เออเอามาเฮ็ดกิน เอามาเฮ็ดกิน กินสองสามเทื่อแล้วตัว ซื้อแซ่บ มื้อนั้นอุ๊ยแซ่บติป้าแม่น้อยเลาเป็นคนเฮ็ด ยังแซ่บเลยจ้ะแซ่บเลย ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่เพิ่นกำลังวางสายสิญจน์จ้ะท่านผู้ใหญ่ใส่เสื้อดำๆคนนี้ผู้ใหญ่บ้านจ้านายจักรพงษ์ทองแท่ง ทำบุญพาลูกบ้านเพิ่นทำบุญจ้ะ อันใดจำว่าพ่อหาแม่กองไผกองมันจ้ะเพิ่นก็มากอง ทำบุญใส่บาตรจ้ะ เขาถอยลงมาอยู่อย่างไกลเด้อบัดนี้ออกทางออกง่ายเด้อบัด ทางออกง่ายเด้อบัด ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี